ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู บุ้งกีนะครับบุ้งกี สร้างบุ้งกีสำหรับการตักจอกแหนนะครับ สวยงามครับแล้วก็แข็งแรงเพราะว่าโครงสร้างนะครับ ออกแบบเองนะครับให้เพื่อนช่วยออกแบบ ถือว่าโครงสร้างแข็งแกร่งนะครับ เราต้องเอาแข็งแรงเพราะว่าเราจะใช้ในระยะยาวนะครับนี่ นะฮะ ใช้ในระยะยาว เอาบุ้งกีเดิมเป็นของมาร์คทีนะครับ AK 200 Mark T นี่ครับ ทำแบบใช้นานกันไปเลยใช้ยาวๆไปเลยนะครับนี่ เพราะว่ามันต้อง รับงานสำหรับตักจอกแหนนะครับ ผักตบสวะนะครับ